สวัสดีค่ะ ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by chaya ค่ะ คลิปนี้มาชวนทำเค้กโรลมัทฉะสตรอเบอรี่ค่ะ สูตรเค้กโรลนุ่มๆ ไม่ใส่สารเสริม สูตรเค้กง่ายๆ เพื่อนๆดูแล้วก็สามารถทำตามได้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูวิธีทำ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ปริมาณและอัตราส่วนผสมเพื่อนๆสามารถกดดูได้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ขั้นตอนแรกให้เรานำนมไปอุ่นให้ร้อน แล้วก็ใส่ผงมัทฉะลงไป เสร็จแล้วก็ตีมัทฉะกับนมให้เข้ากันจนละลายเข้ากันดีค่ะ เมื่อละลายเข้ากันดีแล้วก็ให้เราพักนมมัทฉะไว้ค่ะ แล้วเราก็มาทำส่วนผสมของไข่แดงกันต่อ ใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงค่ะ จะใช้เป็นไข่แดงสามฟองนะคะ เป็นไข่ไก่เบอร์สองค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไป ตามด้วยน้ำมัน ใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันคาโนล่า หรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ สูตรนี้จะใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดี ก็เทนมมัทฉะที่เราตีไว้ใส่ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนจนเข้ากันดีแล้ว ต่อไปเราก็จะใส่แป้ง ใช้เป็นแป้งเค้กบัวแดงค่ะ ร่อนแป้งเค้กลงไปในส่วนผสมของไข่แดงเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือ คนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะ คนให้เข้ากันด้วยความเร็วจนส่วนผสมเข้ากันดี เป็นเนื้อเดียวกัน ไม่เป็นเม็ดๆนะคะ แนะนำให้คนด้วยความเร็วนะคะ เมื่อผสมส่วนผสมของไข่แดงเสร็จแล้ว เราก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาวค่ะ เป็นไข่ขาวจากไข่ไก่เบอร์สองจำนวนสามฟองค่ะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำมะนาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย จะแบ่งใส่น้ำตาลทรายสามครั้งค่ะ แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที ใส่จนกระทั่งน้ำตาลทรายหมด เสร็จแล้วเราก็จะตีไข่ขาวต่อ ตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวล เป็นริบบอน ตั้งยอดอ่อนปานกลาง ปลายงองุ้ม ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ สามสิบ วินาที เพื่อเป็นการตัดอากาศ จากนั้นค่ะ เมื่อเราตีไข่ขาวเสร็จ ตักไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดง โดยคนตะล่อมให้เข้ากัน จะใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พาย ตามที่เราถนัดเลยค่ะ ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือ จนกระทั่งส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว นำกลับไปเทใส่ชามไข่ขาวเดิม จากนั้นก็คนตะล่อมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คนให้เข้ากันจนได้ส่วนผสมที่เป็นเนื้อเนียน จากนั้นนำไปเทใส่ถาดกันได้เลย ใช้เป็นถาด สิบคูณสิบ สูงประมาณ สอง นิ้วค่ะ เทส่วนผสมลงไปหมดแล้ว ก็กลิ้งส่วนผสมให้ทั่วถาด หรือจะใช้ไม้พายช่วยเกลี่ยก็ได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเคาะเบาๆ เพื่อไล่อากาศก่อนนำเข้าอบด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลย เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นาที ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยค่ะ เมื่อเค้กสุกแล้วก็นำเค้กออกจากเตา กระแทกพิมพ์เบาๆ เพื่อให้เค้กเซ็ตตัว จากนั้นก็พักเขาไว้ให้เย็น จากนำออกมาจากถาดค่ะ แล้วก็คลี่กระดาษรองอบออก เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยเขาไว้แบบนี้จนกระทั่งเค้กเย็นค่ะ ระหว่างที่รอให้เค้กเย็น เราก็มาทำแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ใส่สตรอเบอรี่ลงไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย สตรอเบอรี่ของแจ็ควันนี้แจ็คผสมเบอร์รี่ไปด้วยนะคะ เพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้ ใส่แต่สตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณ สอง ช้อนค่ะ แล้วก็เปิดไฟอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะข้นหนืด แจ็คใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ เมื่อส่วนผสมเริ่มข้นหนืดแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นแจ็คก็จะนำไปเทใส่ถ้วย พักไว้ให้เย็นนะคะ รอตกแต่งค่ะ ต่อไปเรามาตีวิปปิ้งครีมค่ะ วันนี้แจ็คใช้เป็นแบบกึ่งแดรี่ค่ะ เป็นแบบที่ไม่มีรสหวาน แจ็คใส่นมข้นหวานไปตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ตีวิปปิ้งครีมจนกระทั่งขึ้นฟูค่ะ ถ้าใครใช้เป็นวิปปิ้งครีมเวลาตีต้องระวังด้วยนะคะ อย่าให้แข็งเกินไป อาจจะทำให้วิปปิ้งครีมของเราแยกตัวกันได้ค่ะ ตีวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบเค้กกันเลย ปาดวิปปิ้งครีมลงไปบนเค้กเลยค่ะ วันนี้เราจะทำแบบไม่โชว์ผิวเค้กนะคะ แจ็คปาดวิปปิ้งครีมไปด้านบนเลยค่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนกระดาษเลยนะคะ เราใช้กระดาษที่รองอบนั้นม้วนได้เลย ตัดหัวท้ายด้วยนะคะ เวลาที่ม้วนออกมาจะได้สวยงาม ด้านหนึ่งตัดตรง อีกด้านหนึ่งตัดเฉียงนะคะ ปาดวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วก็ใส่แยมสตรอเบอรี่ที่เราทำทาลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ม้วนเค้กได้เลยค่ะ ม้วนง่ายๆค่ะ เนื้อสูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มไม่แตกหักง่ายนะคะ เมื่อม้วนเสร็จแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดช่วยดันค่ะ วางไม้บรรทัดไว้ด้านบน ดึงกระดาษด้านล่างให้ตึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ในตู้เย็นให้เค้กเซ็ตตัว แช่ไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อเค้กเซ็ตตัวดีแล้ว เราก็นำออกมาตัดรับประทานได้เลย เค้กมัทฉะสตรอเบอรี่ เนื้อเค้กนุ่มมากๆ หอมมัทฉะ แล้วเราก็ใส่แยมสตรอเบอรี่ ก็จะมีความหวาน มีความเปรี้ยวนะคะ ความเปรี้ยวจากแยมสตรอเบอรี่ก็จะไปตัดหวานได้อย่างดีเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบมัทฉะนะคะ ลองทำเค้กโรลมัทฉะสูตรนี้ดูค่ะ รับรองว่าอร่อย ทำไม่ยากค่ะ ดูแล้วก็สามารถทำตามได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ